อยู่หรือเปล่า
ไม่เขาเลิกแล้ว
อืม
เขากำลังจะเข้ายาน
อืม
จะบรรทม
อืม
เนาะประมาณนั้น สวัสดีนะครับ FC เข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับเนาะ นี่คือ นะครับรถ น่าจะเป็นราชการนะครับเนาะ รถราชการ
ไหน โป้ขออีกรอบนึงชื่อว่าอะไร
มาข้างในนี่นะครับมาบ้านลุงเนาะ เราเลยสงสัยว่าคือ เขามาธุระอะไรนะครับเนาะ นี่
ครับ ครับ
มัน
จะได้
ตื่นเต้นตอนวิ่งนี่แหละใช่ไหมคะแต่
อ๋อ
เป็นการ
ไขมันวันนี้ไขมันน้องก่อนน่าจะ
ไม่แน่นะอาจจะสะดุดล้มเนาะ
หายไป
อ๋อ
1 นาที <laughs> เป็นไงพี่แดง
ฮะ อาจจะสะดุดล้มมาจากในป่ายางไง
มาจากไหน โอ้โหข่าวไวมากเลย
เหรอ
อ่า
พี่แดงสนใจเอาต้นยาง
คงเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
สวัสดีครับ
ไปปลูกในป่าไหมครับ
เหรอ ต้นยางเนี่ยเหรอ
<laughs> ว่าเม็ดยางนี้มันปลูกได้ง่ายไหมครับ
อ๋อ ปลูกง่ายแล้วเพาะมันก็ขึ้นแล้วอ๋อขึ้นได้เพาะอ่ะ
ขวัญขาวให้เป็นกระแสค่ะใช่แล้วค่ะคุณสมฤดีน้ำแดงเสื้อขาวที่ยังไม่กรอง
ถ้า เราเอาเม็ดยางไปโยนไปยิงขึ้นมันจะเกิดขึ้นเองไหมครับ
ยิงที่ไหน
ยิงบนภูเขา
ถ้ามันไม่โดน ที่ชื้นหรือว่าอะไรหญ้าที่เอามากบมันก็ไม่ขึ้นหรอก
โอ้
ถ้ามันอยู่แบบบนหินเลยนะมันก็ไม่ขึ้น แต่ถ้ามันมีหญ้ามีดินมากบหน่อยมันจะขึ้น
อ่าผมเห็นช่วงนี้เม็ดยางลูกยางมันหล่นเยอะนะฮะ
ได้รับความชื้นเพราะอะไรมั่ง หล่นโอ้โหโดนหัวผมมันก็มีอะไรลูกเยอะแยะ
ตอนมาทีแรกมันเห็นยูทูบเบอร์แล้วนะไม่รู้อยู่ไหน
เหรอ
ใช่
แต่ตอนนี้เลี้ยวไปอีกทีหันหลังอีกทีอ้าวเยอะแยะเลย <laughs> ตอนที่แม่พีออกมาเอ้าเขาไปไหนกันหมดเนาะว่าสัน
เป็นไง โอ้โห เหรอ อ๋อหายไปไหนใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่เนาะครับ
ตอนนี้ เหมือนจะออกมาแล้วนะครับ
อืม
พี่ชิดบอกว่าจะโฆษณาเลยครับมาตั้งกล้องกันดีกว่าครับ
อืมโอ้ นั่นนะครับคืออะไร
พ่นซื้อเลย
อ่า
คุณเดิน
อ่า
ฟ้าแลบนะ
อ๋อ โอ้
หลีกทางก่อน สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศร ที่แฟมิลี่นะครับ ป่าไม้
ไปแล้วนะครับ รถออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการชี้แจงนะครับ
เอารถผู้ใดเลยครับผม ก็อย่างร่มรถธรรมดาครับ
เอาแบบนี้นะครับ
เอาไม่ทันเลยบ่
เอาบนเข้าไป
เฮ้ยไม่ยังดื่ม
มีตัวย่อเลยนะ
สปทสค่ะ
สปทส
สปจุดทสจุด
ต่อเสือนะ
ค่ะ
สปทส
ยอมมาจากอย่างลุง
สปทสนะจะย่อมาจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องไหมถูกต้องเนาะเขาอ่านถูกต้อง
จังหวัดมุกดาหาร ผมก็ยังไม่ได้อ่านนะครับ ผมก็ยังไม่ได้อ่านว่ามันเป็น ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ที่รู้คร่าวๆก็คือทางนะครับ สำนักงานเนาะสปทสนะครับ โดยที่ ทาง หัวหน้านะครับหัวหน้าหน่วยงาน ของ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาตินะทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ท่านขอความร่วมมือกับยูทูบเบอร์นะครับ ที่อยู่บ้านลุงพลนะครับไม่ต่ำกว่า 20 ท่าน คือ 20 คน นะครับช่วยกันไป นะครับดูแลป่าเนาะดูแลป่าไม้ ดูแลป่าไม้ ถ่ายทอดเรื่องราวการปลูกป่าไม้ ที่วัดป่าริมธาร ใครรู้จักไหม
ใครรู้
ใครไม่รู้จักวัดป่าริมธาร ใครที่ยังไม่รู้ครับ
ไปทางไหน
ไปทางอันหน้าพี่ดอนเด้
อ๋อทางนู้น
ตรงข้ามหน้าพี่ดอนเด้
อ๋อครับ
ข้างในสวยมากนะครับป่าสวนยางกันนะ
นั่นแหละ ตรงข้ามกันไปขาย อดิศรไปดูหาแต่ยินมา
ไปอยู่ครับ
ฟ้ามือครับ
วันนั้นไปกับพี่มานาเข้าไป
บาท
คนตาเป็นความที่20 บาท
มีเยอะแซ่บาท
ผมว่าไม่ยังป่ะนี่
ก็เดี๋ยว วันที่นะครับวันที่16
30 กันยา
30 บาท
เอาให้เอาแท่ง25 บาทนะแท่ง
ไอติม25 บาทค่ะเลือกมาให้หน่อย
วันที่นะครับวันที่16 กันยา 16 กันยานะครับ 16 กันยายน 2564 ณ วัดป่าริมทานนะครับ บ้านป่าไม้นะครับ บ้านป่าไม้นะครับ รายละเอียดนะครับรายละเอียด บุคลากรจิตอาสาและบุคคลอื่นๆนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับ
มาเปรี้ยวมาพี่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
จำนวน 50 คนนะครับใช้ระยะเวลานะครับประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับ เชิงปฏิบัติการ 1 วันนะครับเพื่อสร้างเครือข่ายและปรับปรุง ภาพลักษณ์การบังคับใช้กฎหมายนะครับว่าด้วยการป่าไม้ที่มีต่อ ประชาชนอย่างเป็นธรรมเท่าเทียมเพิ่มประสิทธิภาพ การป้องกันรักษาป่าโดยภาค ประชาสังคม นะครับมีส่วนร่วมตามหลักบวรนะครับบ้านวัดราชการ และมั่นคงยั่งยืนนะครับอันนี้คร่าวๆเดี๋ยวผมอ่านก็จะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ดูจากลักษณะการอ่านนะสไตล์ยาวครับ
นะครับเสื้อนะครับเสื้อผ้าที่จะใส่วันนั้นนะครับ เสื้อเป็นโทนสีขาวเหลืองมะฮ่อมนะครับเสื้อ
สามแบบนะ
ขาวเหลืองมะฮ่อม
ครับขาวเหลืองมะฮ่อม ส่วนกางเกง
สีดำ
เป็นสีดำนะครับ
กางเกงสีดำ
ใครจำไม่ได้มั้งครับ
เสื้อจะใส่เสื้อขาวก็ได้ใส่สีเหลืองก็ได้ใส่เสื้อมะฮ่อมใส่เสื้อผู้ไทยเราอ่ะ
20 กว่าคนแล้วช่วยกันจำก็จำได้นะ โทนนะครับขาวเหลืองมะฮ่อมนะครับถ้าเป็นเสื้อ กางเกงเป็นสีดำ
ใช่ใช่อย่างที่รัฐใส่
เสื้อเชิ้ตได้ไหมครับผม
เสื้อตา
นี่พี่นี่แหละ
อย่างที่พี่ใส่
จราจรก็ได้นะ
ที่เมื่อวาน
เหลืองที่เราใส่ประจำแบบเสื้อเนี่ยเสื้อคอปกนี้ก็ได้นะ
เสื้อที่ผมใส่เมื่อวานนี้ได้ไหมครับเสื้อเหลืองขาว
ขาวแล้วกันนะ
ขาวเหลือง
ขาวเหลืองมาห้อมเสื้อมาห้อมกับเสื้อสีฟ้าแบบพี่รัชนีใส่ นะ ได้ไหม20 คน
16 กันยา
ก็อีกหลายวัน
ยูทูบเราอยู่ถึง20คนไหม
เยอะกว่านั้นก็ได้ครับผม
ให้ชาวบ้านไปร่วมด้วยก็ได้ ชาวบ้านที่เป็นจิตอาสา
ยูทูบต่างถิ่น 20 คนก็ยูทูบไทยบ้านอีก 30 50 พอดี
จะเป็น YouTube ของบ้านยูทูบเบอร์คนไหนก็ได้ที่มีจิตอาสา ร่วมโครงการนะครับ เป็นการไปประชุมนะครับ เชิงปฏิบัติการ ไปที่วัด ป่าริมทานนะครับ เป็นวัดของพระอาจารย์แบน นะครับ ถ้าใครรู้จักนะครับ เคยไปโรงพยาบาลพระอาจารย์แบนไหมครับ ไม่เคย
อยู่โคกศรีสุพรรณนี่
อยู่ภูพาน
อยู่ภูพาน
ทางไปสมเด็จ ขึ้นโค้งปิ้งงูเข้าไปนะ คำเพิ่มป่ะ สั่งข้อคำเพิ่มนะ ก็ ใครที่จะไปวันที่16นะโน้ตไว้นะครับ โน้ตไว้วันที่16แต่ไปที่วัดป่าริมทานนะครับ
ไปเองครับ
ขอให้ไปแบบ สุภาพ เรียบร้อย ไม่พูดจาเสียงดัง นะครับ ทางวัดเขาจะเข้มงวดมาก มันเป็นวัดป่าริมทานนะครับ สมัยก่อนเมื่อตอนที่ผมไป พัฒนา ทำความสะอาดปลูกต้นไม้ต่างๆ ตอนที่เราทำงานแล้วก็ทำงานแบบเงียบๆครับต่างคนต่างทำ นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็มานั่งฟังพระอาจารย์แบนท่าน พูดธรรมะให้ฟัง ทุกคนจะเงียบหมดครับไม่มีใครเสียงดัง นะครับวันที่ไปให้เงียบ นะครับสุภาพเรียบร้อยนะครับ สำรวมนิดนึงเอาง่ายๆนะครับ ไปกันได้ไหมครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดแล้วผมจะบอก นะ ครับ เจ้าก็ ครบหรือยังใครถึง8หรือยังยังไม่ถึง8
ยังไม่ครับ
ปาคำใสน่าจะยังไม่ถึงขึ้นมา
ผมจบ10 กว่านาที
หมาเห่า
นั่นแหละผมถ่ายไว้เพื่อให้ ไปตัด หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า
นี่นะครับก็ แถลงการณ์นะครับเนาะ
ตอนแรกว่าเป็นยังตอนลงมันสีเหลือง
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับให้แอดด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับ